สนุกค่ะ เชฟใจดีให้คำแนะนำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เชฟใจดีเชฟใจดีสถานที่เป็นยังไงบ้าง
สวยค่ะ กว้างขวางสะอาดค่ะ
ค่ะ
สนุกแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะอาจารย์ไม่ไม่เคยเรียนทำขนมมาก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลาสไดฟุกุนะคะ
ไดฟุกุนี่ตื่นเต้นมากนะคะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็หลายๆคนบอกว่าตอนนี้เป็นเทรนด์นิยมนะคะแล้วก็ผู้หญิงเด็กชอบกันด้วยนะคะที่สำคัญรับประทานแล้วอร่อยแล้วมันได้บรรยากาศของกิจกรรมที่มันดูยังไงดีอะสร้างสุขนะนะเชฟนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าเด็กๆก็มีความสุขนะคะทุกคนที่พาลูกหลานมาเนี่ยอาจารย์นุ้ย อะไรถึงทำให้อยากจะมาคลาสนี้ต้องเรียนถามนิดนึง
จริงๆก็เราถือว่าโชคดีเนาะของของเชียงรายเราก็อยากทำเชฟมาก็อยากทำแล้วก็
ครับ
คนเรียนก็อยากเรียน แล้วก็หลายๆคนพ่อแม่ผู้ปกครองหนูสนุกไหมแบบทุกคน happy
เป็นยังไงคะลูกอะเด็กๆเป็นยังไงคะ
ต้องถามต้องถามเด็กต้องถามคนเรียนตัวจริงเป็นยังไงบ้าง
ชอบไหม ทำได้ไหมครับนี่หนูปั้นเองใช่ไหม
เออนั่นนะปั้นให้ครับแต่ผมเป็นคนรีดครับ
แนะนำปั้นให้ แล้วแล้วปกติกินไหมลูกชอบไหมชอบทานไหมไดฟุกุเนี่ย ชอบเลยที่หนึ่งเลยอืมค่ะ
เห็นนะคะ
เห็นไหมคะ
คือ จะบอกว่าดีที่สุดก็คือดึงเขาออกมาจาก ทีวีได้จากมือถือได้เนาะ ทีวีนี่ตกตกยุคแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> มือถืออินเทอร์เน็ตเกมเงี้ยครับ
ค่ะ ปกติเราไปซื้อทานนะจันนุ้ยราคาสูงด้วยนะ
หกเจ็ดสิบบาทได้ครับ
ไดฟุกุ ถามจริงๆเลยนะคะเชฟต้นทุนถ้าหากเราออกไปทำไปอะไรแล้วเนี่ย
ครับผม
ในความเป็นจริงแล้วต้นทุนเนี่ยกับการจำหน่ายเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่าต้นทุนต้นทุนถูกมากครับเพราะว่าถั่วแดงเราใช้ของโครงการโครงการหลวงแล้วสตรอเบอรี่บ้านเราอ่ะก็คือปลูกเชียงรายภาคเหนือเนี่ยก็คือถูกราคาถูกแล้วลูกใหญ่
สำหรับไดฟุกุ อืม
ก็คืออย่างสมมุติอย่างลูกเนี้ยเราขายขึ้นห้างครับหกเจ็ดสิบบาท แต่บ้านเราเนี่ยเราสามารถขายละสามลูกร้อยได้สามสิบห้าบาทได้ต้นทุนแค่แบบยี่สิบบาทได้อย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนลดต้นทุนลงไปได้เยอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อันอันนี้มองให้เห็นถึงต้นทุนนะกับอะไร
ครับ
เรื่องเรื่องแบบว่าฝึกมาครั้งครั้งเดียว
ต่างๆด้วย การเอาไปประยุกต์ล่ะคะเชฟวันนี้เรามีข้างในเป็นสตรอเบอรี่
ถั่วแดงสตรอเบอรี่มีสามารถ
แล้ววันหลังล่ะ เราอยากจะ
เป็นชาเขียวได้ช็อกโกแลตได้สตรอเบอรี่ได้สตรอเบอรี่ไส้ไส้สตรอเบอรี่แล้วข้างในเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบทานถั่วแดงก็เป็นถั่วขาวถั่วเหลืองได้
ค่ะ
ครับผม
แต่การที่ใช้สตรอเบอรี่วันนี้ต้องเรียนเลยนะคะอาจารย์นุ้ยเหมาะกับบ้านเรามากเลยนะ
วันนี้สตรอเบอรี่ก็ปลอดสารพิษนะคะ confirm
เป็นสับปะรดได้ไหม
ได้ครับ
อ่า
ทุกอย่าง confirm เดี๋ยวขอทุกคนขอวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างขอ
ค่ะ
คุยให้นิดนึง
สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
อ่ะมายืนใกล้ๆช่วยอาจารย์นุ้ย
สนุกค่ะ เชฟใจดีให้คำแนะนำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าเชฟใจดีเชฟใจดี
สถานที่เป็นไงบ้างคะ
สถานที่เป็นยังไงบ้าง
สวยค่ะ กว้างขวางสะอาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะสนุกแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะอาจารย์ไม่ไม่เคยเรียนทำขนมมาก่อนค่ะสนุก้มากแล้วก็เชฟก็น่ารักมากเลยค่ะ
โอ ค่ะ ค่ะ
อร่อยอร่อยมาก
จะจะไปต่อยอดกันยังไงไหม
ไปค่ะไปทำกินเองด้วยค่ะ
<laughs>
<laughs> ไปฝึกทำกินเองให้อร่อยก่อน
อื
<laughs> แต่ว่าวันนี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่ออร่อยมากแล้วก็เรียนง่ายด้วยค่ะ
ม ค่ะ นี่คนรุ่นใหม่เลยขออนุญาตปกติชอบทำขนมชอบอะไรแบบนี้ไหม
ชอบค่ะชอบทำ
ชอบทำที่ที่ผ่านมาทำอะไรกันบ้าง
ก็ทำขนมที่ไม่ใช้เตาอบอะค่ะทำหลายอย่าง
ค่ะอ๋อทำหลายอย่างมีฝีมืออยู่แล้วไอ้นี่ยากไหมถามจริง
ค่ะ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยยากค่ะ
สบายทำได้
ทำได้ค่ะ
จะต่อยอดยังไงจะจะ
ก่อนก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นคิดว่ายากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
โอเควันวันนี้นี่ค่ะสวยงามนะคะแล้วทุกคนก็ happy
ค่ะ ค่ะจะทำจำหน่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
เห็นไหมก็ตั้งแต่ถ้าคลาสกลุ่มพวกนี้เราก็จะได้ตั้งแต่สร้างอาชีพนะคะแล้วก็คลาสตั้งแต่น้องๆมาทำกิจกรรมนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ happy นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดือนหน้ามีนานี้นะคะใครที่พลาดคลาสลูกชุบนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดคลาสลูกชุบนะคะแล้วก็ให้มาเล่นมาเรียนจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เราคิดว่าเชียงรายมันต้องมีพื้นที่สร้างสรรค์แบบนี้นะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากพื้นที่สร้างสรรค์เชียงรายที่นี่ด้วยนะคะยังไงกดติดตามเพจของเราได้เลยนะคะโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ